รีบหนีไปสิหมวด
หมวด กลับบ้านด้วยกันไหม เดี๋ยวผมไปส่งหมวดเอง
ไม่เป็นไรครับผู้กอง จ่าเกื้อมันคงเหงาอ่ะ ขอผมนั่งเป็นเพื่อนจ่าสักพักนะครับ จ่าพรุ่งนี้ผมจะซื้อเกาเหลาหน้าสนอมาให้นะ ไอ้ไอ้เกื้อ มึง มึงอย่าล้อกูเล่นนะเว้ย เฮ้ย
รีบหนีไปสิหมวด
เป็นไรไหมครับหมวด เดี๋ยวรีบลุกเถอะครับเราต้องเข้าไปอยู่ในโบสถ์อะถ้าเกิดหมวดอยู่นี้ต่อหมวดไม่รอดแน่ๆไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณมาที่นี่ได้ไง
ก็ไม่ใช่หมอยผมมาช่วยหมวดนี่ครับไปเร็ว
แล้วคุณเต้นอยู่ที่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปถามในโบสถ์ได้ไหมครับหมวดไปเร็วๆ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้จะ